สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ อ่านแล้วอ่านเล่าพอดแคสต์ที่จะหยิบเอาเรื่องราวจากหนังสืออันหลากหลาย มาให้กับคุณ วันนี้นะครับเราก็จะกลับมาพูดกันถึงเรื่องยอดฮิตครับ ก็คือเรื่องของการจัดการเวลา กับหนังสือที่มีชื่อว่า Time Smart ความฉลาดทางเวลา เล่มนี้ครับเขียนโดยคุณแอชลีย์ วิลแลนผู้ที่เป็นศาสตราจารย์ด้านเวลาของ Harvard Business School นะครับ ก็ไม่น่าเชื่อเหมือนกันว่ามีศาสตราจารย์ทางด้านนี้ด้วยนะครับ เล่มนี้ครับเขาขึ้นไว้ที่หน้าปกว่าทักษะแห่งความมั่งคั่งทางเวลา ที่จะทำให้คุณเนี่ย ไม่ยุ่งจนแทบบ้า และใช้เวลาได้อย่างคุ้มค่าที่สุดครับ ธีมหลักของหนังสือเล่มนี้ครับก็คือเป็นการเปรียบเทียบนะครับ ระหว่างเวลากับเงินนะครับว่าสิ่งไหนเนี่ยที่ ผู้คนเนี่ยคิดว่ามีคุณค่ามากกว่ากัน โดยความตั้งใจของผู้เขียนเนี่ยครับเขาต้องการให้เราเนี่ยเห็นคุณค่าของเวลาเนี่ยมากขึ้น เพราะว่าคุณค่าของเวลาของคนทั่วไปเนี่ยถูกตีค่าต่ำหรือว่ามันเป็นสิ่งที่ตีค่าค่อนข้างยากนะครับ เริ่มต้นเนื้อหากันเลยดีกว่านะครับ ในบทนำเนี่ยก็ได้พูดถึง เวลากับเงินในชีวิตประจำวันของเราครับ ผู้เขียนได้ยกตัวอย่างใน คุณนิโคลนะครับที่เป็นผู้บริหารของบริษัทชั้นนำนะครับ กับคุณโทมัสที่เป็นสามีของเธอ คนทั้งคู่เนี่ยครับเป็นผู้บริหารระดับสูง แล้วก็มีงานยุ่งมากๆเลย ยุ่งขนาดที่ว่า ทั้งคู่เนี่ยแทบจะไม่เคยได้อยู่เมืองเดียวกันเลยนะครับ แล้วก็แน่นอนว่า ไม่ได้มีเวลาที่จะไปลาพักร้อนแล้วก็ไปเที่ยวด้วยกันเนี่ยมาหลายปีแล้ว วันหนึ่งคุณโทมัสครับผู้ที่เป็นสามีเนี่ย ได้ของขวัญจากลูกค้าครับ ก็คือการให้อยู่ต่อหลังจากทำงานเนี่ยโดยการ ไปเที่ยวนะครับทริปที่เทือกเขาเอลป์นะครับที่ประเทศสวิตเซอร์แลนด์ ซึ่งทุกอย่างเนี่ยฟรีนะครับ โทมัสเนี่ยก็เลยโทรไปขอร้องให้นิโคลเนี่ย ลางานแล้วก็ไปเที่ยวด้วยกัน แต่ว่านิโคลครับกลับปฏิเสธ เธอบอกว่าเธอเนี่ยมีประชุมครั้งสำคัญเลย แล้วสุดท้ายครับคุณโทมัสเนี่ยก็เลยชวนน้องสาวของเขาเนี่ยไปเที่ยวด้วยกันแทน หลังจากนั้นครับไม่ว่า หลังจากนั้นเป็นเวลาหลายปีเนี่ย เวลาโทมัสคุยเนี่ยครับเขาก็จะชอบพูดถึงเรื่องการไปเที่ยวทริปเนี่ยครับกับนิโคล และแถมก็ยังจะชอบหันมาถามนิโคลว่าอะ ตอนนั้นนิโคล คุณน่ะติดประชุมสำคัญใช่ไหมเรื่องอะไรนะ พอนิโคลตอบว่าจำไม่ได้เนี่ย เขาก็เลยประชดครับว่ามันสำคัญเนาะ นะครับ หลังจากนั้นเนี่ยนิโคลเขาก็ได้ยอมรับครับว่า ตอนนั้นเนี่ย ตอนที่โทมัสเขาชวนเนี่ยครับวันพักร้อนของเธอเนี่ยก็ยังเหลือ และจริงๆแล้วเนี่ยครับแม้ว่าเธอเนี่ยจะไม่อยู่ร่วมประชุม ทีมของเธอเนี่ยก็น่าจะรับมืองานสำคัญนั้นเนี่ยได้ แต่ว่าณเวลานั้นเนี่ยงานมันดูเหมือนสำคัญเหลือเกินนะครับตัวอย่างนี้ก็พอที่จะทำให้เราเนี่ยสรุปได้ว่า ความทรงจำนะครับที่เป็นเรื่องของแบบการไปเที่ยวหรือว่าประสบการณ์เนี่ย มันจะจำได้อยู่ตลอดเลยขณะที่งานสำคัญที่สำคัญณเวลานั้นๆเนี่ย สุดท้ายมันก็จะเลือนหายไปนะครับ อันนี้ก็เป็นบทนำนะครับของ หนังสือเล่มนี้นะฮะ เรามาเริ่มกันที่เนื้อหาบทที่1กันเลยครับ บทที่1เนี่ยชื่อว่ากับดักของเวลานะครับ คุณผู้ฟังเคยมีรายการสิ่งที่ต้องทำไหมครับ ซึ่งสิ่งที่ต้องทำเนี่ยบางทีเนี่ยมันยาวจนไม่มีวันสิ้นสุดเลยเคยเป็นไหมครับ อันนี้เนี่ยครับมีผลวิจัยในปีคศ 2012 นะครับที่สำรวจประเทศอเมริกาครับว่าคนวัยทำงานเนี่ยจำนวน 50% เลยครับที่บอกว่า เขาเนี่ยต้องรีบร้อนอยู่ตลอดเวลาเลย แล้วก็ 70% เนี่ยตอบว่าไม่เคยมีเวลาพอนะครับ พอสำรวจอีกครั้งหนึ่งในปี 2015 ครับก็พบว่า 80% เลยนะครับบอกว่า คนเนี่ย มีเวลาไม่พอกับความต้องการนะครับก็คือขัดสนทางด้านเวลานะฮะ ทั้งที่ ในปัจจุบันของเราเนี่ยครับในยุคนี้ก็ต้องเรียกได้ว่าเราเนี่ย น่าจะมีเวลาพักผ่อนเนี่ยมากกว่าคนสมัยเมื่อ 60-70 ปีก่อนเนี่ยมากมายเลยนะครับเพราะว่าเราเนี่ยมี เครื่องอำนวยความสะดวกมากมายเลยนะครับอย่างเช่นแบบ ไม่ว่าจะเป็นไมโครเวฟนะครับหรือว่าหุ่นยนต์ที่ช่วยดูดฝุ่นนะครับหรือว่าแบบ เครื่องอำนวยความสะดวกต่างๆเนี่ยมีทันสมัยกว่าแต่ก่อนเนี่ยมากมายเลยนะครับ แต่สุดท้ายแล้วนะครับบางทีเทคโนโลยีอะไรพวกนี้ครับ มันก็ทำให้เรายุ่งรู้สึกยุ่งมากยิ่งขึ้นอย่างเช่นไม่ว่าจะเป็นอีเมลนะครับการประชุมทางไกลนะครับ ที่มันทำให้เราเนี่ย ทำทุกอย่าง มีประสิทธิภาพมากขึ้นแต่มันก็เป็นตัวที่ทำให้เราเนี่ย รู้สึกขัดสนในเรื่องของเวลาด้วยเหมือนกันนะครับ ทีนี้ผู้เขียนเนี่ยครับในบทเนี่ยเขาก็เลยพูดถึง6กับดักของเวลาที่ทำให้คนส่วนมากเนี่ย รู้สึกขัดสนเวลาครับ เราลองมาดูกันดีกว่านะครับอันแรกเลยครับแล้วก็เป็นอันที่ ต้องบอกว่ายอดฮิตติดอันดับนะครับก็คือเทคโนโลยีครับ แม้ว่าเทคโนโลยีเนี่ยจะช่วยทำให้เราประหยัดเวลานะครับ แต่ด้วยตัวของมันเองเนี่ยแหละครับกลับขโมยเวลาของเราไปด้วยครับ อันนี้ผู้เขียนเขาพูดถึงริ้วเวลานะครับอันนี้น่าสนใจมากเลยริ้วเวลาเนี่ยก็คือเวลาสั้นๆแค่ไม่กี่นาทีเท่านั้นที่เป็นช่วงว่างนะครับหรือว่าเป็นช่วงที่เรารอเวลารอเพื่อนรอคิวนะครับ ที่ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยมักจะโดน มือถือสมาร์ทโฟนเนี่ยครับมาขโมยเวลาไปนะครับก็ไม่ว่าจะเป็นการตอบอีเมลการดู Facebook การดู Twitter หรือว่าการดูพวกคลิปวิดีโอสั้นๆนะครับ ทีนี้เนี่ยครับประเด็นของริ้วเวลาเนี่ยก็คือมันเนี่ยจะไปซอยเอาเวลาที่เป็นเวลาพักผ่อนหรือว่าเวลานันทนาการของเราเนี่ยออกเป็นส่วนๆนะครับ พอโดนตัดเป็นส่วนๆปุ๊บเนี่ยมันก็จะทำให้เราเนี่ยครับโดนขัดจังหวะอยู่ตลอดเวลาเลยนะครับ ลองนึกดูว่าถ้าเกิดเราวาดเป็นเส้น1ชั่วโมงเนี่ยครับ มันจะมีกิจกรรมพวกนี้มาขัดอยู่ทุกๆ 10-20 นาทีหรือแม้แต่5นาทีนะครับ ยกตัวอย่างเช่นเวลาเราออกกำลังกายอยู่บนลู่วิ่งครับแล้วมีใครอีเมลเรื่องงานเข้ามาครับอะไรอย่างเงี้ย มันก็จะทำให้เราเนี่ยถูกขัดจังหวะอยู่ตลอดเลย เวลาที่ควรจะเป็นเวลาพักผ่อนของเราเนี่ยมันก็จะถูก interrupt อยู่เรื่อยๆนะครับ หรือแม้แต่เวลาที่เรากินข้าวกับครอบครัวเนี่ยบางทีถ้าเราวางมือถือไว้ใกล้ๆเนี่ยครับมันก็จะมีการเด้งเตือนอันนู้นอันนี้มาก็ทำให้ เวลาคุณภาพของเราเนี่ยถูกขัดจังหวะนะครับอันนี้ก็คือกับดักของเทคโนโลยีนะฮะ อันที่2ครับก็คือ สนใจในเรื่องเงินนะครับ เราเนี่ยมีความเชื่อผิดๆมาตลอดเลยว่า สิ่งที่ทำให้เรามีความสุขมากขึ้นเนี่ยก็คือเงินไม่ใช่เวลานะครับ ทีนี้ครับเขาก็เลยลองไปถามเศรษฐีดูครับว่าพวกคุณเนี่ย ต้องมีเงินอีกเท่าไหร่ถึงจะมีความสุขอย่างสมบูรณ์นะครับ คำตอบที่ได้ก็คือ3ใน4ของเศรษฐีที่ตอบเนี่ยเขาตอบว่ายังขาดเงินอีกมากเลย ซึ่งมันก็ดูไม่น่าจะเป็นไปได้เลยเพราะว่าเศรษฐีพวกนี้ก็มีเงินเยอะอยู่แล้วนะครับ มันดูค่อนข้างจะย้อนแย้งมากเลยก็คือ เหมือนกับว่ายิ่งรวยเนี่ยก็จะยิ่งรู้สึกขัดสนทางด้านเวลาครับ นั่นก็เพราะว่าอะไรเพราะว่าคนพวกนี้ครับ ส่วนมากแล้วเนี่ยจะเป็นคนที่ได้ค่าจ้างนะครับสูงกว่าหรือว่าเป็นคนที่หารายได้มากหารายได้เนี่ยได้มากกว่าถ้าเกิดเทียบชั่วโมงการทำงานนะครับเหมือนเอารายได้มาหารเป็นรายชั่วโมงอะครับนะฮะ ทีนี้ครับก็กลายเป็นว่าเราเนี่ย ต้องทำงานให้หนักขึ้นเพื่อที่จะหาเงินมาได้มากๆนะครับ พอหาเงินได้มาก ก็จะมีเวลาพักผ่อนมากขึ้นนะครับคำถามก็คือ มันจริงหรือเปล่านะครับ อันนี้เป็นเรื่องของการที่แบบเหมือนกับให้ค่ากับตัวเงินเนี่ยมากจนเกินไปนะครับ กับดักข้อที่3ครับก็คือ เราเนี่ยตีค่าของเวลาต่ำเกินไปนะครับ คนเราเนี่ยมักจะเอาเวลาไปแลกกับเงินแบบไม่คุ้มค่านะครับเพราะว่า คุณค่าของเวลาเนี่ยมันวัดได้ยากนะครับ ยกตัวอย่างยอดฮิตเลยนะครับคิดว่าหลายๆคนก็คงจะเคยทำก็คือการขับรถออกไปเติมน้ำมันครับที่แบบ น้ำมันเนี่ยมันถูกลงเล็กน้อยเท่านั้นเองแต่ว่าเราเนี่ย ไม่ได้คำนวณเวลาที่เสียไปนะครับหรือว่าเป็นการอย่างเช่นการเลือกเที่ยวบินที่แบบต้องไปต่อหลายๆต่อครับเวลาไปเที่ยวเนี่ยเพราะมันถูกกว่า แต่การทำแบบนี้ มันเป็นการเพิ่มความเหนื่อยแล้วก็ความเครียดนะครับให้กับทริปที่เราจะไปเที่ยวนั้นๆหรือว่าอาจจะเป็นเรื่องของงานอะไรพวกนี้ครับโดยไม่จำเป็นหรือว่าไม่คุ้มค่ากับเงินที่เราได้มานะฮะ กับดักถัดมาครับเป็นกับดักที่4ก็คือ ความยุ่งที่กลายเป็นสถานะไปแล้วนะครับ การทำงานยุ่งในเดี๋ยวนี้ครับมันเหมือนกับกลายเป็นสถานะไปแล้วครับก็คือบางคนเนี่ยเขา อวดกันว่าเราเนี่ยยุ่งนะครับ อวดกันจนเหมือนกับว่ามันกลายเป็นเหรียญกล้าหาญเลย ทั้งที่การที่งานยุ่งเนี่ยมันทำให้เราเนี่ยเสียทั้งสุขภาพนะครับแล้วก็เสียเวลาคุณภาพที่จะไปใช้กับครอบครัวนะครับที่ ก็จะกลับกลายเป็นความสุขนะครับ กับดักที่5ครับก็คือการเสพติดความยุ่งครับจนยากไม่จนว่างไม่เป็นนะครับ อันนี้เนี่ย ก็คือคนสมัยนี้ครับ กลายเป็นคนที่นั่งอยู่เฉยๆเนี่ยไม่ได้นะครับก็จะต้องแบบหยิบสมาร์ทโฟนขึ้นมาดูนะครับตัวผมเองก็เป็นในหลายๆกรณีเหมือนกันนะฮะ อันนี้ผู้เขียนเขาแนะนำว่าให้ลองนั่งอยู่เฉยๆดูบ้างครับ การนั่งเฉยๆเนี่ยครับมันเป็นการผ่อนคลายที่มีคุณภาพ แล้วก็ช่วยให้สมองเนี่ยได้พัก ได้ผ่อนคลายจริงๆนะครับอันนี้ก็น่าลองดูนะฮะ สุดท้ายครับกับดักที่6ก็คือการตอบรับจนตัวตายนะครับคืออะไรนะครับอันนี้ก็คือ คนเราเนี่ย มักจะมองโลกของเวลาในอนาคตเนี่ยในแง่ดีเกินไปนะครับ ทำให้ไปตอบรับนัดเนี่ยง่ายๆนะครับ เพราะว่าตารางนัดเนี่ยมันยังว่างอยู่นะครับ มันก็แน่นอนแหละครับเพราะว่ามันเป็นเวลาในอนาคตนะครับเราก็จะมีเวลาว่างในอนาคตเนี่ยเยอะเสมอ ทีนี้เรามาคิด ในมุมกลับกันครับ วิธีการของผู้เขียนเนี่ยเขาแนะนำก็คือให้คุณคิดง่ายๆครับว่า สมมุติในวีคเนี้ย ในปัจจุบันเนี่ยคุณยุ่งมากเลยนะครับ ดังนั้นตัวคุณในอนาคตอาทิตย์หน้าเนี่ยคุณก็คงจะไม่ได้ยุ่งน้อยลงไปเท่าไหร่หรอกนะครับ ฉะนั้นคิดให้ดีครับก่อนที่จะไปรับนัดใครเขาง่ายๆนะครับเพื่อที่จะไม่ต้องไปยุ่งอีกในอนาคตนะครับ อันนี้ครับก็คือบทที่1ในเรื่องของกับดักต่างๆของเวลานะครับ บทที่2นะครับพูดถึงเรื่องของการหาเวลาแล้วก็การซื้อเวลานะครับ อันนี้เขาพูดถึง คุณนะครับตัวคุณผู้ฟังเนี่ยว่าให้เราลองตีค่าตัวเองครับว่าเราเนี่ย เป็นคนที่เห็นคุณค่าของเวลาหรือว่าเงินเนี่ยมากกว่ากัน ถ้าคุณเห็นคุณค่าของเวลามากกว่านะครับอันนี้เขาก็เรียกเป็นชื่อสมมุติว่าเทเลอร์นะครับ แต่ถ้าเกิดว่าคุณเป็นคนที่เห็นคุณค่าของเงินมากกว่าเนี่ยเขาก็จะเรียกว่ามอร์แกนนะครับ อันนี้คุณผู้ฟังลองคิดดูครับว่าคุณผู้ฟังเนี่ยเป็นคนแบบไหนนะครับ คนแบบเทเลอร์เนี่ยนะครับก็คือคนที่เห็นคุณค่าของเวลามากกว่าเนี่ย ก็จะเป็นคนที่สามารถจ่ายค่าเช่าคอนโดแพงๆได้นะครับเพราะว่าการอยู่คอนโดในเมืองแพงๆเนี่ยมันประหยัดเวลาเดินทางนะครับ ส่วนมอร์แกนที่เห็นคุณค่าของเงินมากกว่าเนี่ย เวลาอยู่บ้านจะไม่ค่อยมีความสุขครับเพราะว่าการอยู่บ้านเนี่ยมันไม่ทำเงิน มอร์แกนเนี่ยชอบทำงานมากกว่าแล้วก็จะเป็นคนที่แบบไม่ค่อยออกกำลังกายนะครับเพราะว่าไม่มีเวลาเอาเวลาไปหาเงินนะครับ วิธีการนะครับที่เขาแนะนำก็คือ บางทีเนี่ยเราสามารถที่จะ เปลี่ยนเวลานะครับที่มันเป็นเวลาแย่ๆในชีวิตของเราเนี่ยครับได้ อย่างเช่น สมมุติว่าคุณเป็นคนที่ขับรถไปทำงานแล้วรถมันติดมากแล้วคุณไม่ชอบเนี่ยครับ เราก็จะสามารถเปลี่ยนเวลาตรงนี้นะครับไปทำประโยชน์ได้อย่างเช่นการฟังหนังสือเสียงหรือฟังพอดแคสต์นะครับ เวลาประชุมเนี่ยที่แบบมันกินเวลาแล้วเราไม่ชอบเลยแบบประชุมอะไรก็ไม่รู้เนี่ย เราก็ควรที่จะเลือกเฉพาะที่จำเป็นนะครับแล้วค่อยเข้าประชุมแล้วค่อยตอบรับนะครับ หรือแม้แต่เรื่องของอีเมลใครที่ชอบเช็คอีเมลบ่อยๆนะครับก็ เราเนี่ยควรจะเช็คอีเมลนานๆครั้งนะครับ ถัดมาครับเป็นเรื่องของการซื้อเวลานะครับอันนี้น่าสนใจมากนะครับ ผู้เขียนบอกไว้ว่าถ้าเราเนี่ยไม่ชอบทำอะไรนะครับ ทำแล้วมันเสียเวลานะครับ ก็ให้เราเนี่ยจ้างคนมาทำสิ่งเหล่านั้นเนี่ยแทนครับอย่างเช่น การ สั่งอาหารนะครับด้วยเป็นฟู้ดเดลิเวอรี่มาอย่างเงี้ยครับหรือว่าการ นั่งแท็กซี่นะครับโดยที่แบบเราไม่ชอบขับรถหรือไม่ชอบรถติดเนี่ยเราเอาเวลาตรงนั้นเนี่ยมาทำอะไรที่เราชอบอย่างเช่นแบบ สมมติผมชอบอ่านหนังสือเนี่ยผมก็เอาเวลามานั่งอ่านหนังสือแทนนะครับหรือคุณชอบดูซีรีส์คุณก็นั่งดูซีรีส์ไปในรถแท็กซี่อะไรอย่างเงี้ยครับ เขาบอกว่าการใช้เงินเพื่อประหยัดเวลาเนี่ย มันทำให้เราเนี่ยมีความสุขมากขึ้นแล้วก็มีความเครียดน้อยลงนะครับ ทีนี้ ก็มีวิธีการที่ผู้เขียนครับเขาแนะนำว่าเป็นวิธีการคิดครับว่าการจ้างคนมาทำงานแทนเนี่ยคุ้มหรือเปล่านะครับก็คือให้เราคิดว่า เราเนี่ยจ่ายเงินไปเท่าไหร่ แล้วเราได้เวลาคืนมาเท่าไหร่ แล้วเราเอาเวลานั้นเนี่ย มาทำสิ่งที่ชอบใช่ไหมครับเราก็จะมีความสุขแล้วเราก็จะลดความเครียดไปนะครับอันนี้ก็ เป็นตัวอย่างนะครับ ถ้าให้ยกตัวอย่างก็อย่างเช่นแบบอาจจะเป็นพวกงานบ้านต่างๆนะครับรีดผ้า นะครับหรือว่าแบบทำความสะอาดบ้านที่แบบยากๆนะครับอะไรอย่างเงี้ย ถ้าเราสามารถที่จะจ้างคนมาทำแทนได้แล้วเรามีความสุขเราเอาเวลาตรงนั้นไป ทำงานอดิเรกที่ชอบเนี่ยก็อาจจะคุ้มค่าก็ได้ครับอันนี้เป็นเรื่องของ การซื้อเวลานะครับ อันนี้ส่วนตัวของผมเนี่ยหลังๆมาแบบ ผมซื้อของออนไลน์ใช่ไหมครับผมก็ไม่ค่อยจะไปกด คูปองลดราคาละเพราะว่ามันเสียเวลานะครับผมก็ จริงๆส่วนต่างมันไม่เท่าไหร่ครับ10บาท5บาท20บาทอะไรอย่างเงี้ยครับก็หลังๆก็อยากซื้อก็ซื้อเลยนะครับ บทถัดมาครับบทที่3พูดถึงเรื่องของการสร้างนิสัยแห่งความมั่งคั่งทางเวลานะครับอันเนี้ย ผู้เขียนเขาพูดถึงผลงานวิจัยนะครับที่บอกอย่างชัดเจนเลยว่า คนที่ให้คุณค่ากับเวลาเนี่ย จะมีความสุขมากกว่า มีสุขภาพที่ดีกว่าแล้วก็มีผลิตภาพการทำงานเนี่ย สูงกว่าคนที่ให้คุณค่ากับเงิน นะครับ แต่สุดท้ายแล้วครับคนเราเนี่ย ก็ยังคงชอบจดจ่อกับเงิน เพราะว่าเราเนี่ย ประเมินคุณค่าของเวลาเนี่ยยาก นะครับแล้วก็ชอบประเมินต่ำเกินไป แต่ว่าเงินนะมันประเมินได้ง่ายนะครับ แล้วเราก็ชอบคิดว่าวันพรุ่งนี้เราจะมีเวลามากขึ้นซึ่ง จริงหรือเปล่านะครับส่วนใหญ่ก็จะไม่จริงหรอกนะครับ และเราก็ยังเป็นคนที่ประเมินเวลาที่จะใช้ในการทำงานในแต่ละวันเนี่ย ต่ำกว่าความเป็นจริงอีกนะครับแล้วเราก็ห้ามตัวเองไม่ค่อยได้ครับ ทีนี้ครับเขาก็ บอกว่ามันเป็นเรื่องยากแหละที่เราเนี่ยจะเปลี่ยนแปลงตัวเองนะครับเขาก็เลยแนะนำกลยุทธ์ที่จะช่วยในการจัดการเวลานะครับ อันนี้ผมก็เลือกมา2ข้อนะครับก็คือ1ให้ระบุเหตุผลครับว่าเราทำไปทำไม นะครับ บางทีเนี่ยเราจะมีนิสัยแบบฆ่าเวลาในช่วงสั้นๆนะครับอย่างเช่นการเล่นเกม แบบเกมสั้นๆนะครับหรือว่าแบบ เปิดดู Facebook เปิด Instagram เปิด Twitter อะไรพวกนี้ครับ ทีเนี้ยวิธีการแก้ไขนะครับในการที่เราแบบมีนิสัยแบบนี้ก็คือให้เราเนี่ยลองถามตัวเองว่าเราทำไปทำไมนะครับเราทำสิ่งเหล่านี้ไปทำไม ถ้าเกิดเป็นเพราะความเครียดนะครับ เราเนี่ยก็อาจจะหากิจกรรมอื่นมาทำแทนนะครับอย่างเช่น บางคนเนี่ยเครียดเรื่องของการเข้าประชุม ก็จะเล่นเกมก่อนเข้าประชุมอะไรอย่างเงี้ยครับ ผู้เขียนเขาบอกว่าลองแทนที่ครับจากการเล่นเกมเนี่ยเป็นการ คุยกับเพื่อนร่วมงานแทนนะครับอะไรแบบนี้ครับเป็นการแบบ ถามคำถามว่าทำสิ่งเหล่านั้นไปทำไมนะครับสิ่งที่เสียเวลานะฮะ ข้อ2ครับเป็นเรื่องของการเผื่อเวลารอยต่อนะครับก็คือ ผู้เขียนบอกว่า อย่าจัดตารางเวลาเนี่ยให้มันแน่นจนเกินไปนะครับให้เราเนี่ย เหลือช่องว่างเวลาไว้บ้างนะครับ เพราะว่าอะไรเพราะว่าการที่มีตารางเวลาแน่นเกินไปเนี่ยครับมันจะเครียดนะครับการเว้นช่องว่างไว้บ้างเนี่ย ก็จะช่วยลดความเครียดลงนะครับ แล้วก็ข้อแนะนำอีกอันหนึ่งครับยอดฮิตก็คือให้ปิด เสียงแจ้งเตือนในโทรศัพท์ครับพวก notification อะไรพวกนี้นะครับ โอเคนะครับอันนี้ก็คือเป็น3บทแรกของหนังสือเล่มนี้นะครับ มีจุดที่น่าสนใจเนี่ยอยู่หลายเรื่องเลยนะครับ เดี๋ยวใน EP หน้าเราจะมาพูดกันต่ออีก2บทนะครับก็คือบทที่4แล้วก็บทที่5นะครับ สุดท้ายนะครับขอให้ทุกคนมีความสุขในการอ่านหนังสือที่ชอบครับแล้วพบกันใหม่ EP หน้า สำหรับ EP นี้สวัสดีครับ